ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าล่าช้าไปนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ติดธุระนิดนึงนะครับแต่ก็จะมาแจกเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเนาะก็อยู่เกม Roblox อยู่กับ map Blox Fruits เหมือนเดิมนะครับและวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเป็นวันเสาร์นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือวันเสาร์นะครับพี่ก็มาแจกเหมือนเดิมนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันเสาร์นะครับเนาะพี่ก็จะแจกเหมือนเดิมนะครับหลายคนขอมานะครับว่าอยากให้พี่แจกผลปีศาจนะครับเนาะแน่นอนวันนี้แจกผลปีศาจแน่นอนนะครับเนาะไม่อ้อมค้อมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเปิดคลิปมานะครับเนาะก็บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้จะมาแจกผลปีศาจนะครับเนาะก็แจกให้จริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะทุกคนเคยขอผลอะไรมาอยากได้ผลอะไรวันนี้พี่จะมาซื้อไก่ตันเผาวิสีเก้าสิบเก้าบาทในเว็บพี่ซีดเองนะครับเราซื้อกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่นะครับพี่ก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้มาแล้วนะครับในส่วนของรหัสนะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับทุกคนนี่นะครับพี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรหัสตอนนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าของโคตรคุ้มได้ของโคตรเยอะนะครับราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทเองนะครับและทางเว็บนะครับยังมีบริการฟาร์มต่างๆอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเผ่าทำดาบนะครับและก็ทำหมัดทำเงินนะครับหรือว่ารับฟาร์มเงินนั่นเองนะครับและมีบริการขายไก่ตันตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอย่าพลาดคลิปนี้นะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนรับนะครับเนาะในส่วนของฟรีหรือว่ารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็จะมาแจกในส่วนของผลปีศาจฟรีด้วยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีการแจกโค้ดฟรีนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้มีการแจกโค้ดฟรีนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าโค้ดยังใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกในส่วนของผลปีศาจถาวรก่อนละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าหมื่น คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจมาจิ้งจอกถาวรนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลมาจิ้งจอกถาวรนะครับเนาะก็คือ เก้าหมื่น คนดูนะครับก็แจกให้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ในส่วนของผลหมาจิ้งจอกฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะ เก้าหมื่น คนดูแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลหมาจิ้งจอกฟรีถาวรนะครับก็เป็นกิจกรรมที่พี่กล่าวไปนะครับและถ้าอยากได้ผลช้างวันนี้นะครับเนาะพี่มีแจกแน่นอนนะครับหลายคนขอมานะครับเนาะว่าพี่แจกผลช้างหน่อยพี่ผมอยากได้ผลช้างนะครับเนาะพี่แจกผลช้างได้ไหมพี่ผลอยากได้ผลช้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับพี่ไปอ่านก็คือแบบว่า เต็มหัวไปหมดเลยนะครับเต็มคอมเมนต์ไปหมดเลยนะครับอยากได้ผลช้างนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับพี่แจกผลช้างให้แบบฟรีๆแล้วกันนะครับก็คือหนึ่งผลละกันนะครับเนาะพี่ไม่ได้ให้โหวตนะครับเนาะเอาเป็นว่าคอมเมนต์ไหนโดนใจแจกใต้คลิปนี้เลยนะครับเนาะยอดวิวไม่เกี่ยวนะครับเนาะก็คือแบบว่าแจกให้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลช้างนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับพี่แจกให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของผลช้างนะครับเนาะก็ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับเนาะและอย่าพึ่งนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ามีทางด้านของผลหมาจิ้งจอกด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ามีผลหมาจิ้งจอกด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะก็มีให้เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลหมาจิ้งจอกนะครับก็แจกเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจก็แจกให้เหมือนกันนะครับทุกคนนะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าได้แน่นอนนะครับเนาะก็คือไม่ได้ให้โหวตนะครับเนาะก็คือจะแจกให้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ไม่ได้ให้โหวตนะครับแต่พี่จะแจกให้นะครับเนาะก็จะมีสองผลนะครับเนาะที่พี่จะแจกให้นะครับก็คือนี่เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่แจกให้ดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่มีจริงๆนะครับเนาะก็มีสองผลนะครับเนาะที่จะแจกให้นะครับทุกคนก็มีผลช้างนะครับเนาะแล้วก็มีผลทางด้านของผลหมาจิ้งจอกนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ามีสองผลนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็จะแจกให้แน่นอนนะครับก็คือพูดยังไงนะครับก็แจกแน่นอนนะครับก็คือไม่เกี่ยวกับยอดวิวนะครับเนาะไม่เกี่ยวด้วยนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปให้จบคอมเมนต์นะครับเนาะคอมเมนต์ไหนโดนใจก็รับไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าง่ายๆนะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของผลช้างนะครับเนาะก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าอยากได้แต่ละผลไปทำอะไรดีกว่านะครับเนาะถ้าเหตุผลไหนฟังขึ้นนะครับเนาะหรือว่าโดนใจพี่พี่แจกให้ดีกว่านะครับเนาะก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอยากได้ผลช้างไปทำอะไรอยากได้ผลหมาจิ้งจอกไปทำอะไรนะครับเนาะก็บอกกันมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แบบว่าจะดูคอมเมนต์ละกันนะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจก็คือแจกให้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับก็มีทางด้านในส่วนของโค้ดด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่า วันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ามีโค้ดมาแจกนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้ในสองโค้ดนะครับวันนี้มีมาแจกแน่นอนนะครับก็คือโค้ดวันนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดเก่าที่ยังใส่ได้อยู่นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสร้างรหัสนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับหรือว่าคนที่เล่นอยู่แล้วยังไม่มีโค้ดใส่นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ช่วงนี้พี่จะขอขึ้นเสียงเพลงให้ละกันนะครับเนาะก็เอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนแล้วไปเจอกันท้ายคลิปดีกว่านะครับเนาะ
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves finding a way. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in the happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็มาแจกทางด้านส่วนผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะผลช้างนะครับแล้วก็จะมาในส่วนของแจกโค้ดด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าแจกเยอะแยะมากมายนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับเนาะก็อย่าเพิ่งเสียใจละกันนะครับเพราะว่าโค้ดที่พี่มาแจกวันนี้นะครับเนาะก็ยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะส่วนผลหมาจิ้งจอกนะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจก็รับไปเลยนะครับก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็พี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย